ประสานงานได้รวดเร็วมากอะค่ะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะ ที่แบบว่าถ้าเกิดเราเรามีปัญหาอะไรค่ะเราก็สามารถติดต่อพนักงานได้ตลอดอะค่ะค่ะข้าวฟ่างค่ะ มารับรถเอ่อ
GLA
GLA ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือแบบ หน้าจอมันขึ้น
ไฟ ไฟแจ้งเตือนใช่ไหม
ไฟแจ้งเตือนมันขึ้นนะคะหลายๆตัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อืมแล้วก็ไม่กล้าขับ <laughs> แล้วก็ไม่
ก็เลยไม่กล้าขับต่อ
ไม่กล้าขับแล้วก็ไม่กล้าไม่กล้าขับต่อก็เลยปรึกษาเจ้าหน้าที่ดีกว่าค่ะ ก็คือ พอรถเสียก็โทรกึ้งสองกึ้งเขาก็มารีบมารับเลยค่ะรีบพนักงานก็คือบริการดีมากค่ะก็คือถ้ารถมีปัญหาอะไรอะคือเขาประสานงานได้เร็วมากค่ะไม่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงอะค่ะแล้วก็รถก็มีรถมารับให้เราเรียบร้อยค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ประสานงานให้อะค่ะแล้วก็ ประสานงานแป๊บเดียวค่ะแล้วก็ รถก็เราไม่ต้องมาเองก็ได้นะคะก็คือเขาจัดการให้เราเรียบร้อยเลยอะค่ะเราแค่กลับบ้านรอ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 มารับรถอย่างเดียวอะค่ะ ประสานงานได้รวดเร็วมากอะค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะที่แบบว่าถ้าเกิดเราเรามีปัญหาอะไรค่ะเราก็สามารถติดต่อพนักงานได้ตลอดอะค่ะคือพนักงานไม่มีการปฏิเสธว่าเออไม่ว่างไม่อะไรนะคะคือแบบดูแลเราตลอดอะค่ะจนรถซ่อมเสร็จแล้วก็ยังดูแลค่ะ แล้ววันนี้ก็เสร็จแล้ว
ใช้เวลาเพียงแค่
หนึ่งวัน
เท่านั้นเอง
ยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงมากค่ะถ้ากะไปแล้ว <laughs> โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวพาชมรถสวยๆหน่อยนะคะโอเคเดี๋ยว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ